เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอออที่เพื่อนชาวกีฬาเบทุกคนวันนี้นะครับก็มาพบกับการเล่นเซตชิงถ้วยกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีเซตที่โผล่มาเป็นเซต bug ขวดเลือด ห้า ขวดนะครับผมก็จะมี สอง เซตนะจะเป็นเซตของเฟอร์เรสกับเซตของครีมโซดาที่ตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่าแต้มเนี่ยดีดมาเวอร์มากนะฮะครีมโซดาเนี่ยตอนนี้สูงสุดแต้มอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ล้าน ในขณะที่เซตของเฟอร์เรสเนี่ยโดดไป เก้าร้อยหกสิบหก นะฮะก็คือเรียกได้ว่าค่อนข้างตามตูดลำไยมาติดๆนะ ซึ่งอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนว่าเซตนี้เป็น bug นะฮะ คือมันก็ไม่เชิง bug หรอกแต่ว่ามันมี trick ที่ทำให้ขวดเลือดของด่านเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นจาก สี่ ขวดเป็น ห้า ขวดนะซึ่งวิธีทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันใน gameplay จริงกันนะฮะ ดังนั้นเซตนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะ แล้วก็ขอวอน dev ด้วยว่าให้รีบปรับนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่เซตของเฟอร์เรสกันนะผมก็สำหรับเซตที่เล่นเนี่ยก็จะเล่นทั้งหมด สอง เซตเลยนะ ก็จะเล่นด้วยเซตเฟอร์เรสก่อนนะผมซึ่งเซตเฟอร์เรสเนี่ยผมจะเล่นเป็นเซตสายเครื่องยนต์เพราะว่าเล่นง่ายกว่านะเอออีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตแผนที่อย่างเดียวเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะฮะก็เลยเล่นเป็นเครื่องยนต์จังหวะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายกว่า ถามว่าเซตนี้ bug ยังไง bug หลักๆ เลยก็คือ เราจะใช้ trick ในการหลบ bonus time เพื่อเก็บ bonus time ช้าๆนะผมคือด่านนี้เนี่ยมันจะมีตัว I อยู่ตรงช่วง stage ถัดไป stage สอง ก่อนที่จะเป็นอ่าเก็บขวดเลือดถูกไหมเราก็จะทำการหลบตัว I ที่ปกติเราจะขึ้น bonus time ไปนะฮะแล้วก็ไปเก็บตัว I ตรงใกล้ขวดเลือดแทน ซึ่งเราก็จะขึ้นแบบธรรมดาไม่ได้ เพราะงั้นก็อาจจะไม่ bug วิธีการก็คือเราจะใช้เฟอร์เรสความสามารถ candy เนี่ยกระโดดเพื่อดูดขวดเลือดและดูดตัวอักษรก่อนออกด่านนะครับพอเราลงโบนัสมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เฟอร์เรสเนี่ยลงมาปุ๊บมันจะได้ขวดเลือดใหญ่อีกขวดหนึ่งอ่ะก็จะเป็นอ่าเป็นเซต bug เก็บขวดเลือดใหญ่ห้าขวดอย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับก็คือเหมือนได้ขวดเลือดใหญ่มาฟรีๆหนึ่งขวด ซึ่งมันก็เลยทำให้เฟอร์เรสอะจังหวะมันสวยโดยที่ไม่ต้องพึ่งไขแต้มมันเลยดีดมากนะฮะสำหรับวิธีการหลบเนี่ยก็คือผมจะทำการหลบแม่เหล็กลูกนี้นะแล้วก็จะทำการหลบตัว I อย่างที่บอกนะครับทีนี้เนี่ยตรงข้างหน้ามันจะเป็นอ่าทางเยลลี่ยาวๆถูกไหมแล้วก็หลบแม่เหล็กอีกอันนึงแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็พยายามอย่าเก็บนะครับพอเราใกล้ตรงหัวใจแล้วเนี่ยเราก็ทำการใช้ candy เนี่ยดูดตัว potion กับตัวอักษรตัว I ที่อยู่ตรงข้างหลังเราอะดูดเข้าตัวมา ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ขึ้น bonus time ตามปกตินะครับผมแต่ว่าความไม่ปกติจะอยู่หลังจากจบโบนัสเนี่ยแหละ ก็คือเมื่อกี้อย่าลืมเราได้ potion ก่อนขึ้นโบนัสมาแล้วถูกไหมลงมานะฮะเราจะมาเกิดตรงหน้าตรงนี้พอดี ซึ่งเราจะได้ potion ใหญ่อีกหนึ่งขวดอ่ะทุกคนเห็นไหมมันได้ potion ใหญ่มาฟรีๆหนึ่งขวดเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ potion ใหญ่มาสามขวดแล้วนะก็คือตรงนี้เนี่ยผมจะเรียกว่า bug มันก็มันก็ไม่เชิง bug นะฮะแต่ว่าก็ bug แหละเออมันก็คือเซต bug เก็บ potion ห้าขวดนั่นเองนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าเซตนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะ เพราะว่ามีสิทธิ์ปรับสูงมากอืมมันมันเป็นการใช้ข้อผิดพลาดของเกมในการที่ อ่าเล่นให้เกิดประโยชน์นะซึ่งเซตนี้เนี่ยพอเราเก็บ potion ได้ฟรีเพิ่มอีกหนึ่งขวดเนี่ยมันก็เหมือนกับเฟอร์เรสเนี่ยเหมือนได้เลือดจากไข่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งครั้ง ซึ่งพอได้เลือดจากตัวของ potion แล้วก็บวกกับแผนที่เนี่ยมันเลยใช้ skill อีกทีหนึ่งฟรีๆได้โดยที่เหมือนกับอารมณ์เหมือนเซตไข่แต่ว่าไม่ต้องใส่ไข่อ่ะก็ไม่โดนหักแต้ม ซึ่งมันก็เลยทำให้เซตนี้เนี่ยแต้มมันดีดขึ้นมาเวอร์มากนั่นเองนะจากที่ปกติเฟอร์เรสเนี่ยในด่านนี้จะได้ประมาณเก้าร้อยยี่สิบกลางๆปลายๆที่เป็นเซตไข่ถูกไหมพอมาเป็นเซตนี้เนี่ยแต้มมันก็เลยได้มาฟรีๆนะผมก็เลยกลายเป็นว่าแต้มมันโดดไปเก้าร้อยหกสิบได้เลยเออเป็นเหตุผลว่าทำไมเซตนี้เนี่ยแต้มมันถึงเวอร์พอสู้ลำไยได้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคตรงจังหวะท้ายก็โดดยื้ออะไรตามปกตินะผมก็คือ trick หลักๆอ่ะมันจะเป็นเรื่องของการที่เหมือนแบบจุดลง bonus time มันเป๋ไงอืมเพราะว่าทีมงานดันไปใส่ตัว ไอ ไว้ตรงนั้นพอดีนะฮะแล้วก็คนคิดเซตนี้ก็อุ้ยพลาดแต่ว่าโอเคขึ้นมาได้อยู่นะฮะเกือบได้อัดใหม่ละก็คือไอตัว potion ตรงนั้นอ่ะมันดันมีตัวอักษรที่ทำให้เราได้ขึ้น bonus time ไปพอดีซึ่งผมคิดว่าถ้าทีมงานปรับอ่ะเขาก็น่าจะตัดไอตัว ไอ ตรงนั้นอ่ะออกไปอืมผมคิดว่าน่าจะปรับเป็นงั้นเพราะว่าถ้าเกิดไม่ปรับเนี่ยบอกเลยว่าเซตนี้นี่ อืมลำไยเสียวสันหลังนะฮะเจอเซตนี้เข้าไป <laughs> คือตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซตนี้มันเล่นยังไงนะแต่พอได้ trick มาก็นั่นแหละได้ trick มาจากอ่าอ่าคุณก้องคุงนะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยที่แชร์ trick มาให้นะเออก็ทำให้ได้เซตนี้มาอัดคลิปนะผมตอนแรกว่าว่าวันนี้จะลงคลิปอื่นก่อนแต่ไปไปมามาเซตนี้ดันมานะซึ่งก็กลายเป็นว่าอ่ะดันเซตนี้ขึ้นมาก่อนละกันเพราะว่าคิดว่าอีกไม่นานทีมงานก็น่าจะแก้นะฮะสำหรับเซตนี้นะอ่ะโอเคมาร์ชก็ใช้ skill ปิดท้ายไปค่อนข้างง่ายนะผม part สองไม่มีอะไรนะ part แรกเนี่ยก็มีแค่เรื่องของ trick การหลบ bonus time เนาะซึ่งทำให้ได้ potion เพิ่มขึ้นมาหนึ่งขวดนั่นเองมันก็เลยทำให้เซตนี้เนี่ยแต้มเวอร์นะฮะก็จบที่เก้าร้อยหกสิบล้านเนาะโอเคเรามาต่อกันอีกเซตหนึ่งเป็นเซตครีมโซดานะผมเซตครีมโซดาเนี่ยอารมณ์การเล่นก็จะ trick คล้ายๆกันแต่ อ่าผมว่าเซตครีมโซดาเล่นยากกว่านิดนึงนะฮะเพราะว่าระยะการพุ่งของการดูดครีมโซดาเนี่ยมันไม่ได้กว้างเท่าของเฟอร์เรสนะแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ถ้าเกิดเป๊ะ อ่าบอกเลยว่าทำได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มันจะยากกว่าตรงที่จังหวะท้ายอ่ะต้องโดดยื้อเพิ่มอีกชุดหนึ่งเพื่อเก็บ potion จากสัตว์เลี้ยงจะได้เก็บเยลลี่ได้แต่ถามว่าต่อให้ทำไม่ได้อะแต้มก็เวอร์เหมือนกันนะเซตนี้เนี่ยก็ทำได้ที่เก้าร้อยห้าสิบล้านนะอืมตอนนี้สูงสุดซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้ ผมจะเรียกว่า bug ก็ผมก็ไม่รู้คือมันก็ไม่เชิงว่า bug อะเออแต่ว่ามันก็น่าจะเป็น bug ก็แหละนะฮะที่จุดเกิดลง bonus time มาแล้วมันดันได้ขวดเลือดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งขวดฟรีๆพอดีนะมันก็เลยทำให้แต้มอะมันเวอร์จากการที่มันเหมือนได้เลือดมาฟรีๆขวดหนึ่งซึ่งเซตนี้เนี่ยผมก็ย้ำไว้อีกทีแล้วกันว่าอย่าเอาไปเล่นนะฮะแนะนำว่าอย่าเอาไปเล่นดีกว่านะเออไปเล่นเซตปกติดีกว่าเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวเซตพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งเซตครีมโซดาเนี่ยอันนี้ผมไปลองแบบเวอร์ชันปกติมาแล้วแต้มก็ได้ประมาณแบบ ปดร้อยแปดสิบ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าแต้มค่อนข้างห่างเยอะนะ กับเวอร์ชัน bug กับเวอร์ชันไม่ bug นะฮะ ดังนั้นครีมโซดาเนี่ย ถ้าไม่ bug ก็ไม่ได้โหดอะไรนะ อ่านี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครจะมาหาเล่นนะฮะ ก็ไปเล่นเซตเดิมๆดีกว่าเนาะ ดังนั้นถ้าเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ย เซตที่ยังดีที่สุดก็จะเป็นเซตของน้องแคนดี้โคนนะฮะ โอเคสำหรับตัวของครีมโซดาเนี่ยผมจะ save skill ที่เป็นเวอร์ชันพุ่งไว้หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ทำ trick เดียวกันกับตัวของเฟอร์เรสเลย ก็คือหลบ bonus time ตรงจุดนี้เนาะ หลบตัว I ไป แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยก็หลบแม่เหล็ก แล้วก็หลบตัว I นะผมอย่าเก็บตัว I นะ ถ้าเก็บตัว I ก่อนเนี่ยพังนะฮะ แล้วก็อ่ะใช้ skill พุ่งเนี่ยในจังหวะที่ดูดเข้าดูด potion เข้าตัวได้ แล้วก็เก็บตัวอักษรเข้าตัวได้ด้วยแบบนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับเฟอร์เรสเลย พอลงไปปุ๊บเนี่ย เราจะได้ potion ใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งขวดเหมือนกันลงมาจุดเดียวกันเลย ซึ่งอ่าอันนี้ก็วอน dev อีกทีนึงว่าอยากให้รีบแก้นะฮะ <laughs> เออเซตนี้ก็อยากให้รีบแก้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อ่ามันเป็นมันค่อนข้างร้ายแรงนะเอาจริงๆมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างร้ายแรงพอสมควรเลยแหละ มันทำให้เซตที่แบบมันแต้มมันโดดเวอร์จนเกินไปอ่ะอืมแล้วก็ปกติเนี่ย dev เวลาเซตไหน epic ต่อให้เป็นเซตที่ไม่ bug อ่ะเขาก็ nerf อยู่แล้วนะฮะ และยิ่งเซตที่ใช้ bug แบบนี้อีกอ่าผมก็เลยแนะนำว่านั่นแหละ อย่าไปเล่นดีกว่า แต่ว่าอันนี้ก็คือเอามาเล่นให้ดูว่าเออเผื่อใครสงสัยว่าเซตมาเล่นยังไงอยู่ๆมันโผล่มา ซึ่งตอนที่ผมเล่นอยู่อ่ะผมผมบอกเลยว่าผมอัดไอคลิปสิบเซตเสร็จไปแล้ว แต่ว่านั่นแหละ มันอยู่ๆเซตนี้มันก็โผล่มานะฮะ ก็เลยแบบเออหาวิธีเล่นดู ตอนแรกก็เล่นแบบปกติไปก็แบบอุ้ยทำไมแต้มมันน้อยจังวะ แต่พอไปไปมามาโอเค พอรู้ trick แล้วก็แบบโอเค เข้าใจแล้วรับทราบแล้วว่าทำไมมันโหด ก็เพราะว่ามันได้เลือดแบบฟรีๆไปเลยอะขวดนึง ซึ่งมันก็ทำให้แต้มเนี่ยดีดขึ้นมาเยอะมากนั่นเอง เพราะว่ามันเหมือนได้ skill เพิ่มขึ้นมาเซตหนึ่งฟรีๆอ่ะอืม คือ skill เซตหนึ่งคุกกี้ตัวหนึ่งเนี่ยเซตหนึ่งนี่แต้มก็ไม่ได้น้อยๆนะเออ อย่างครีมโซดานี่เหมือนขึ้นมาประมาณสองเซตได้เลยมั้ง เพราะว่าได้เลือดใหญ่มาทั้งขวดหนึ่งไงเออแล้วก็เก็บเพิ่มได้อีกนะฮะ ตรงจังหวะท้ายเนี่ยอย่างที่บอกว่าสัตว์เลี้ยงจะผลิตทันพอดีแต่ว่าอันนี้ผมเก็บไม่ทันนะฮะ ถ้าเก็บทันเนี่ยก็จะแต้มได้เยอะกว่านี้นะ เพราะว่าครีมโซดาก็จะได้เก็บ skill ชุดท้ายได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ก็ถือว่าแต้มเยอะแล้วแหละ โอเค ก็เรียกพายลงมานะครับก็เซตนี้เนี่ยอารมณ์ก็คล้ายๆกับเซตเมื่อกี้แหละ แต่แค่ผมว่าเซตเฟอร์เรสเล่นง่ายกว่าอย่างที่บอกเพราะว่าระยะการดูด candy ของเฟอร์เรสมันกว้างกว่านะครับครีมโซดาเนี่ยมันต้องกะให้เป๊ะนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดกะไม่ถูกเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันจะดูดไม่ถึงอ่ะเพราะว่าระยะการดูดระยะการพุ่งอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแคบกว่าตัวของ candy เฟอร์เรสนะครับซึ่งจริงๆ trick นี้ผมว่าหลาย ๆ ตัวที่มี candy หรือมี skill ประมาณนี้ก็น่าจะทำได้ แต่ว่าแค่ สอง ตัวนี้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่แต้ม base แต้มมันค่อนข้างโอเคที่สุดใน meta ตอนนี้มันก็เลยทำให้ พอเอา trick นี้มาทำเนี่ยแต้มมันก็เลยยิ่งดี ยิ่งเฟอร์เรสนี่ก็อย่างว่าเป็นตัวแบบลองใหม่ล่าสุดเลยไงอืมก็เรียกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยแหละเออแต้มมันก็ค่อนข้างโหดนะฮะพอมาทำ trick แบบนี้เนี่ยแต้มก็เลยเรียกได้ว่าแซงเกือบแซงอ่ะเกือบแซงลำไยเลยแต้มพอๆกับลำไยเลย แต่นั่นแหละก็ไม่แนะนำนะฮะย้ำไว้อีกทีไม่แนะนำให้เล่นตามนะเซตนี้อ่ะโอเคพายก็เตรียม skill สุดท้ายนะผมเพราะว่าเราได้ potion จากตัวของสัตว์เลี้ยงมาเนาะก็เดี๋ยวพายจะได้ potion อีกทีนึงแต่ว่าก็ไม่น่ามีผลอะไรมากนะผมแล้วอย่างที่บอกถ้า ครีมโซดาได้ potion ก่อนหน้านี้ไปอ่ะแต้มมันจะดีกว่านี้นะอ่ะโอเคก็จบปิดท้ายไปที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะผมเซตนี้เนี่ยถ้าเล่น perfect สูงสุดก็ได้ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เนาะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย